เล็กสองยี่อะไร
ไล่
ล็อกแล้วกูล็อกแล้วยังศพไป
เก่งมากเลยครับผม
ไอ้บ้านอะไรนะ
บ้านเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ใหม่
บ้านหลูตรงไหนวะชิโร่
บ้านเราเลยพี่
ผมขึ้นหอ
ตรงดอกลงข้างๆบ้านเสาร์อาทิตย์ อยู่หลังบ้านเสาร์อาทิตย์
ตอนนี้เห็นรถผมติดอยู่ในบ้าน
เลี้ยวซอยเนี่ยไม่ใช่อ่ะเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าบ้านเลยจ้าอย่างงี้
แคทเคอะ
เลี้ยวโค้งไม่ใช่อ่ะเลี้ยวเข้าบ้านเลยกี้ รถกูแรงจัด
ตอนนี้อยู่ ตรงไปแยกโอทีอาร์
บ้านเราเลยพี่เหินหลังบ้านเรา
โอ้ไม่ต้องพูดเลยลุงอ่ะ
แยกโอทีอาร์มันแรงมันแรงมันแรง บ้านพาเตสตรงบ้านพาเตส
ใครโดนในบ้านอ่ะ
กูลองไป
กูไม่ได้กูเป็นตำรวจกูไม่ได้
บ้านพาเตสยาวเลยตรงบ้านพาเตสยาวเลย
แล้วจะไปเป็นตำรวจเพื่ออะไรล่ะครับคุณพี่
มีกบสี่จูนใครจะเอาไปใช้ไหมครับ
ไอ้นี่เสนอเงือกอีกตัวไอ้นี่ ไอ้สัตว์
ไม่รู้หายไปแล้วเหี้ยแรง
สี่จูนใครจะเอาไปใช้หรือเปล่า
มันไปทางไหนอะ
นะ
บ๊อบ
จุกมันไม่มีรถ
เอาไอ้บอกไอ้เป๊ปเอาอยู่ไหน
เลเวลเก่าเลเวลเก่าเลเวลเก่า
ไอ้เป๊ป
หน้าผมอยู่หน้าบ้านแก๊งอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ที่ตีกันรอบที่แล้วอ่ะ
อะไรวะ
บ้านซีเอสอ่ะบ้านเสาร์อาทิตย์เก่าอ่ะบ้านเสาร์อาทิตย์ใหม่
มันอยู่ทางดิน
ไม่รู้จะไม่รู้บ้านเสาร์อาทิตย์มาอยู่ไหน
นี่อยู่ไอ้ นี่ละสนามบินค่ายทหารแล้ว
เหรอกินนะเหรอทำไม
กำลังโดดไปลงปูน
มาหน้ากินนะมาหน้ากินนะ
หลังร้าน
มาหน้ากินนะ
ใช่ขับเส้นกินนะ
ไม่มึงก็ขับมากินนะดิ
ผมเดินผมไม่มีรถผมเดิน
ตอนนี้กำลังออกบ้านโอทีอาร์ออกบ้านโอทีอาร์
อุ่นเลยวะ
นี่ทางดินเหมือนเดิม
ทางดินทางดิน ตอนนี้อยู่ บ้านกำลังไปแยกโอทีอาร์ ป่าไปบ้านอินเวด
ไอลีโอเนลไปไหนวะเนี่ยมันมาไหมวะ
ขวาเหี้ย กำลังตรงไปแยกโอทีอาร์
ไอลีโอเนลนี่ มันมาไหม
ไอ
โอทีอาร์โอทีอาร์ครับ
เลี้ยวขวาซ้ายขวาซ้ายไอเป๊ป
ขวาขึ้นเขาอำนวย
ถ้ามาจุดเริ่มต้นเลี้ยวขวาครับ
พี่ตินทำไมผมกับพี่ไม่เห็น
บ้านหน้าบ้านตะก๊อต
เส้น
นี่มาเอาเลยรู้เรื่องไม่มาถือว่าดีเยี่ยม
กูแรงชิบหาย
มาแล้วไหนไอ้เป๊ป
เลี้ยวขวามายาวๆเลยผมอยู่ตรงกับหน้าบ้านเลส
ไอ้นี่ว่ะกำลังไปอำนวย ตรงท่อที่ไอ้นั่นอ่ะ
เอากุญแจมากุญแจมา
มีใครจะมาเสริมเคสนี้ไม่ได้กูไอ้หานานจัดเลยเนี่ย
กุญแจจำเลขไม่ได้ต้องไปกระลาด
ไอ้กูพูดตั้งนานแล้วเนี่ย
มีจักรยานมีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
มันมีเคสในเมืองนะพี่
ใครเจอวะ
แต่มันไม่น่าจะดีเท่า 350Z นะพี่เซิร์ฟ
เออมันกบสีใหม่ไหมกบสีใหม่ไหม
ไม่ใช่กบสีที่เราใช้กันปกติอะกบสีคันใหญ่ๆของเรา
อำนวยแล้วอำนวย
อ่ะมึงลงไปเลยงั้นอ่ะมึงลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ย
ไล่ต่อดิ
ชิโร่มา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียเวลาชิบหาย
รถประมูลอยู่แล้ว
ต่อ
เหี้ยกูมาขึ้นข้องโลกเพื่อมารับเหี้ยกบสีจ่ายตลาด เพื่อนนึกว่ากบสีทรานส์ฟอร์เมอร์ไอ้เหี้ย งานไส้
คนบอกตรงแพนด้าเอาศพก่อนเอาศพก่อน
เออตบก่อนเพื่อนตบก่อนตบก่อนเพื่อนเจ๋ง เจ๋ง
เสร็จแล้วออกนะเว้ยเสร็จแล้วออกนะเว้ยลุงมันตาย ออกคุณหาตายชุบดิ
ไอ้ปาร์เกอร์อยู่ตีปล่อยไปขึ้นรถ
เออปล่อยไปไปไปเดี๋ยวมันโดนเพิ่มเอามาพวก เดี๋ยวเราวอเจ็ดรวมกลุ่ม
บอกคุณหานะบอกคุณหานะมึงพูดดิคุณหาก็ตายอยู่มึงพูดรอเลยบอกว่า
ไปขึ้นรถไปขึ้นไปช่วยเพื่อนเคสเพื่อนต่อ
เฮ้ยไล่สุดนะเว้ยไล่สุดนะเว้ยบอกมันบอกเทคสองบอกว่ากูไล่มานานนะเว้ยมึงไปไล่สุดนะเว้ยจนร้านรีประเทศนะถ้ามันไม่เข้าบ้านก็เอาสุด ไม่มีเทคสองไอ้เหี้ยนั้นไล่เคสอ่ะ ไอ้นะ
มีเคสหนึ่งปั๊มดีจีนะ
ถอยเพื่อนมันมาแล้วต่อยไปเพื่อน
ไล่สุดไล่สุดไล่สุดไม่มีเหี้ยนั่นตำรวจประกาศแก๊งไม่ได้ประกาศ
ล่าสุดรอดเหลือ10 นาทีนะพี่
เออ ดีมากไอ้น้อง
ง่ายเลยมึงคิดง่ายๆเลยถ้าลีก็คือลีก็คือเว้ยเนาะ
เออ
ไอ้ตำรวจหรือใครอ่ะ
17มัน
ไม่มันน่าจะประมาณ5-6เคสละมั้งไม่ได้เยอะหรอกว่าน้อย
เต๋ยหนีเต๋ยหนีพวกมันเยอะเต๋ยหนี
อำนวยออกได้นะ
เฮ้ยตู้ปลาออกช้าหรอมึงออกกันช้าหรอ
ทำไมไม่ขึ้นรถออกมา
ตู้เป็นด้าเขาออกกันมาหมดแล้วนะ
เต๋ยหนี
เต๋ยยังไงเนี่ยเต๋ย
ตำรวจ2 คันกำลังไปหาที่เคสนะไม่รู้เคสไหน
พี่ผมต้องปล่อยนะตำรวจไล่ผม
เฮ้ยรอดเยอะอยู่รอดเยอะอยู่รอดเยอะอยู่ โอ้แต่ตำรวจแม่งกากจัดเลย
พี่เพื่อนมาที่ตำรวจ
เจอใครนั่นเจอใครนั่นหลัง
หลังลานกลางเหรอ
เดี๋ยวบ้านมันปล่อยไปก่อนนะเราคิดนอกเมือง คิดบ้านในบ้าน
นี่บ้านใช่เหรอ ไอเบสวันโดนอีกแล้วไอเบสวัน ให้แม่งไอ้เหี้ยศูนย์ไหนลืมใส่สมองมาให้มันปะวะ มันออกศูนย์ไหนดิการจนาพิเศษหรือที่ไหนดิ
ไปทาง ตึกสูงอะลงล่าง
ส่งคืนด่วนเลยส่งคืนศูนย์ด่วนเลยบอก เฮ้ยกูเจอหลังตึกแดง หลังตึกแดงโอ้โหแต่มันไกลจัดเลยว่ะเลนสวนไปตึกลุงใหญ่ตึกลุงใครตามอยู่นะกบอ่ะ
ตำรวจไล่
48อ่ะมันกลับบ้านได้เลยมันกลับบ้านได้เลย
กูจะชนแม่มันกลับบ้าน
มันกลับบ้านได้เลยเว้ยกันนั้นอ่ะ
เหลืองมาเหลือง
แล้วผมแล้ว48 48 48นะสีเทา
เออที่แบบสีเทาใช่ที่แบบสีเทาหลักไปบ้านป่ะ
ยาวเลยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
มันกลับบ้านมันกลับบ้านตรงมันแบบว่าตูดอ่ะกลับมาบัดตูดกลับบ้านอ่ะ
แล้วร้านกินแล้ว
รถไฟโทษรถไฟโทษ
แล้วผมไม่แรง
เรากูลังไอ้นี่มาตำรวจทางเรียบมาตำรวจทางเรียบมา
แล้วโบ
บูทมาบูทมาบูทมายาวๆยาวๆไปไหนแล้วอ่ะที่8อ่ะ
มันกลับบ้านพี่
แล้วไหนอ่ะ
อยู่เส้นล่างบ้านเราพี่เส้นล่างบ้าน
อ้าวไอ้เหี้ยกูเลยกูแรงจัดกูเลยมันมาดิอย่างเงี้ยกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ช่างมันเถอะอ่ะ กลับบ้านว่ะ
ตำรวจห่อศพเนี่ย
เคสหนึ่งเจอเคสหนึ่งตรงบ้านบีซีบ้านบีซีพอตำรวจแท็กอยู่มาหน่อยดิชิโร่เนาะ
ตำรวจ ตรงไหนนะ
โอ้ย
บีซีปั๊ม
อันนี้พี่บ๊อบมีเคส
โอ้ยออกต้องโลกไอ้สัตว์
ผมอยู่บ้านมัน
แยกไอ้ดีจี
ดีจีเนี่ย
ปั๊มบีซีขึ้นเขาเขื่อน
ทำแยกปั๊มน่ะ
ขึ้นเขาเขื่อนไปเรื่อยๆ
บินหลุดโลกไปเลยจ้า
ฝั่งบ้านบีซี ชิโร่มาได้ปะวะน้องไอ้
ไกลพี่บ๊อบผมอยู่โซนบ้านมันเลยพี่บ๊อบไกลจัดเลย
ช่วยได้อีกเคสหนึ่งช่วยได้อีกเคสหนึ่ง
สวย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 ปล่อยเอ๋อเลยที่เหลือปล่อยเอ๋อเลย เฮ้ยเอาแต่ไล่ตูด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 ไอ้บ๊อบไล่ตูดไอ้บ๊อบ ไล่ตูดกันแล้วน่ะไล่ตูด
ปั๊มสลายปั๊มสลายเข้า
เออกูมากำลังไปช่วยกูกำลังไปช่วยปั๊มสาลายกูกำลังไปช่วย
เลนปกติลง ตรงปั๊มสลาย
เออกูกำลังไปกูกำลังไปเฮ้ยไล่ตูดนะไล่ตูดนะไม่ปล่อยนะ
เส้นนกซุนเส้นเดี่ยวเส้นเดี่ยวลงมานะ วนกลับอยู่เหอะไอ้ใต้สะพาน
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยรถหายก็ทืบแม่งเลย
รถหายช่างแม่งอะไรสุด
เออไล่สุดไล่สุดไล่สุด
ไฮเวย์อยู่ไฮเวย์อยู่ใต้สะพานเหมือนเดิมเว้ยแต่ตรงที่มัน มั่วๆแล้วขึ้นเขา ตรงไอ้ใต้สะพานอ่ะ
ยังไม่ต้อง
รอขึ้นเขาเขาเขื่อน ฝั่งหน้าบ้าน LGR เก่า บ้าน LGR อยู่ตรงหน้าบ้าน LGR เลย หน้าเขาลงไปทางไฮเวย์ละ
รถดีๆให้น้องใช้เบิร์ดกู
พอแท็กหนึ่ง อยู่ตรงไฮเวย์กำลังกลับเข้าเมือง
เออกูมาแล้วเลนไหนเลนไหนเลนไหน
ได้ LGR เขาได้ LGR
ไม่มันอยู่เลนไหน
ขึ้นเขาเพื่อนมันขึ้นเขาเพื่อน
โอเค
เขาอยู่รางรถไฟแล้วเพื่อนรางรถไฟแล้ว
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันโดดอยู่เออ
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์
เวแล้วเวแล้ว
มากระโดดกูดิลงมา
สวยเพื่อน
โดนมา
มือบังซัมเบ้กันไป มือบังซัมเบ้กันไปรถไหนวะ
รถกูพ้นมาไล่
รถต่อ
ปั๊มเอกปั๊มเอกปั๊มเอก
มือบังซัมเบ้กันไปมือบังซัมเบ้กันไป มือบังซัมเบ้กันไป รอเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเด็กต่อยี่อะไรเด็กต่อยี่อะไร
ไล่
ล็อกแล้วล็อกแล้วยังศพไป
ไหวเก่งมากเลยครับผม
จะหนีกูพ้นไม่ล่ะ
บนคุยอ่ะสัตว์บนคุย
เฮ้ยเสียงเบาจัดเสียงเบาจัดลูกไล่ตัวนี้เสียงเบาจัดไอ้ตะโกนดังๆหน่อยไม่ได้ยินเสียงเว้ยไม่ได้ยินเสียงเว้ย
พี่แก่
ไม่ได้ยินเสียงเว้ยไอเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยไอเด็กกระโปรงไอเด็กเหี้ยไอเด็กกระโปรง
ไปคุยมึงเหี้ยอะไรฮะ
เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเมื่อวันซืนไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย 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 กูตอบแล้วไอ้เหี้ยแก่แล้วพ่อมึงไอ้เหี้ยกูแก่ประมาณพ่อมึงอะไอ้สัตว์นั่งแดกเหล้ากับพ่อมึงอยู่อะทุกคืนอะไอ้สัตว์เล่าความหลังอะแล้วเล่นถึงเด็กเหี้ยแบบมึงอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย7 นาที 7 นาที8 นาที
เฮ้ยเหี้ยไม่ปลด toxic ร้อยวะ สัตว์
เฮ้ยว่า
เหี้ย
บอสสุดปัดว่ะ
ถ้ารู้ว่าลูกกูมีถ้ารู้ว่าเพื่อนกูมีลูกแบบมึงเลยไอ้สัตว์เอาขี้เถ้ายัดปากมาเลยไอ้เหี้ย
เทปสุดท้ายเหลือกี่นาที
มันจะเทคสองแล้วเหลือ1 นาที
เมื่อกี้64อ่ะเหลือ4 นาทีแบบ
เลย
มันจะได้เทคสองอ่ะพี่น่าจะเป็นยังไม่
สองก็5 นาที
โอ้กว่ามันจะเตรียมตัวเฮียเบิกรถกันยังไงก็แล้วไอ้เทคสองอ่ะ
ไอ้เด็กสองก็